จะตั้งชื่อแมวว่าอะไรดีนะ งั้นตั้งเป็นชื่อช่องแล้วกัน AVA GAME ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตั้งเป็นภาษาไทยได้ไหม อันนี้คือชื่อแมวของเรา แล้วก็กดโอเค อุ๊ย รู้สึกว่าตั้งเป็นภาษาไทยได้ด้วยอะอย่าบอกนะว่านี่คือแมวของเรา สวัสดีทุกคน จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในแมป Adopt a Cute Cat เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องมาทำการเลี้ยงแมว มันไม่ใช่การเลี้ยงแมวธรรมดา เพราะว่าเมื่อเวลาตรงนี้ผ่านไปเรื่อยๆ แมวของเราก็จะมีอายุที่มากขึ้น แป๊บนึงนะ คือตอนนี้อะไรเนี่ยทำไมแมวมันมาดันตัวเราแบบนี้เนี่ย เฮ้ย แต่ว่าเห็นบางคนเขาอุ้มแมวไว้ด้วยอะนี่ไง อย่างเพื่อนเราคนนี้เขาอุ้มแมวได้เนี่ย แล้วทำไมแมวเขาเป็นตัวสีม่วงอะทำไมแมวของนายถึงเป็นตัวสีม่วงเนี่ย น่ารักมากเลยอะหรือว่าเราต้องกดอุ้มแมวตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อ นี่ไงเราสามารถกดอุ้มแมวได้ ว่าแต่นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ กดแบบว่าให้แมวนั่ง นี่ถ้าเกิดอยากให้แมวนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วแมวก็จะไม่เดินตามมาด้วยนะ แมวเราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นการกดอุ้มแมว อุ้ยน่ารักมากเลยอะทำไมแมวเราเพิ่งเกิดแมวเราตัวใหญ่จัง จะว่าไปแมวเรามันก็ตัวใหญ่เนี่ย อันนี้เป็นการแบบว่าให้แมวเดินตาม นี่เวลาเราไปไหนแมวก็จะเดินตามเรา ส่วนอันนี้คือให้เราขี่แมวเหรอ อ๋อ แต่ว่าแมวเราเนี่ยต้องเป็นตัวใหญ่นะทุกคน ถ้าเกิดเราอยากขี่แมวเนี่ย เราต้องทำให้แมวเราเป็นตัวใหญ่ก่อน แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนสีแมวล่ะ เราต้องกดตรงนี้เหรอ อ๋อ เราสามารถเปลี่ยนสีแมวได้นะ เมื่อกี้ถึงว่าแมวเพื่อนเป็นสีม่วงนี่ไง เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้ เป็นสีนี้ก็สวยดีนะ เป็นแมวแบบสีชมพู เป็นแมวสีชมพูแบบนี้ก็สวยดี งั้นเอาสีนี้ก็แล้วกัน และเรายังสามารถเปลี่ยนหน้าตาแมวได้ด้วยนะ โอ้โอ้โอ้อะไรอะไรอะไร ถ้าเกิดเราอยากให้แมวเราหน้าแบวๆขึ้น นี่เราก็เปลี่ยนหน้าได้ ซึ่งมันมีหลายหน้ามากๆเลยอะหน้าแบวๆอะขอเปลี่ยนเป็นหน้านี้ละกัน หน้านี้คือแบบว่าน่ารักมาก แล้วแมวเราไปไหนเลยแม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแมวเราไปไหนอะเดี๋ยว คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวทำไมแมวเราไปรวมร่างกับแมวเพื่อนแบบนั้นน่ะ ใจเย็นนะเฮ้ยทำไมนายไปรวมร่างกับแมวตัวอื่นแบบนั้นน่ะ รู้สึกว่าเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยมันก็ดูรักเราเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกับว่าพอเรายืนเฉยๆเนี่ยมันก็จะแบบว่ามาคลอเคลียร์เราด้วยนะ แล้วมันยังมีปุ่มนี้ให้เรากดด้วยเนี่ยที่อยู่ด้านบนตรงเนี้ยทุกคนอ่ะลองกดเข้าไปดูนะ อ๋อเหมือนกับว่าจะเป็นแบบว่าให้เราปรับขนาดแมวเราได้เนี่ย เราสามารถปรับขนาดแมวเราได้ สมมติว่าปรับตัวเล็กสุดนะอ่ะตอนนี้คือแบบว่าปรับตัวเล็กสุดนะมาดูกัน ก็จะเห็นว่าแมวเราเนี่ยมันตัวเล็กลงเห็นไหมกลายเป็นลูกแมวไปเลย แต่ประเด็นคือเราอยากลองขี่แมวไง แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ต้องทำให้แมวเราตัวใหญ่ก่อน ซึ่งตอนนี้แมวเรายังตัวใหญ่ไม่พอ แสดงว่ามันต้องมีวิธีที่ทำให้แมวเราตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นเราต้องพาแมวไปกินอาหารหรือเปล่า โดยการแบบว่าพาแมวเรามาที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่รู้ว่ายังไงกินได้ไหมโอ้โหรู้สึกว่าแมวตัวนี้อ้วนจัง <laughs> เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ อ๋อเจ้าของให้รอนอกร้าน นั่งรอนอกร้านนะ ไม่ต้องตามเข้าไปนะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วเราก็เดินเข้าไปซื้อของให้แมวในร้าน ถ้าเกิดเราให้แมวเรากินอาหารเนี่ย รับรองว่าแมวเราต้องตัวใหญ่ขึ้นแน่ๆ อันนี้คืออะไรวะ เหมือนกับว่าเป็นหนมช็อกโกแลตนะ แล้วคือเราต้องจ่ายตังค์ไหมหรือยังไง อ้าวเฮ้ยเจ้าของกิน <laughs> แล้วแมวกินได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าปกติแมวมันกินช็อกโกแลตไม่ได้นี่หว่า อันนี้เราก็ซื้ออันนี้ให้แมวกินนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าแมวมันจะกินได้ไหมอ่ะลองป้อนดู มันป้อนคนมันไม่ได้ป้อนแมว <laughs> สรุปแล้วอาหารในนี้คนกินแมวกินไม่ได้ แต่ว่าเห็นสิ่งนี้นี่คือจานร่อนสำหรับเอาไว้เล่นกับแมวแต่เดี๋ยวคราวนี้เราปล่อยให้แมวเราเดินก่อนอะเจ้าเหมียวมานี่ไปไหนเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวไปไหนเจ้าของแกอยู่นี่แกจะเดินไปไหนอยู่นี่เรามีจานบินสำหรับแบบว่าเอาไว้เล่นกับแมวด้วยเดี๋ยวเราลองขว้างดูนะปุ้มเฮ้ย เอาเฮ้ย <laughs> ทำไมจานบินมันเข้าไปในร้านล่ะจริงๆนะนี่ไงจานบินที่เราเคลี้ยงมาเมื่อกี้นี้มันเข้ามาในร้านโทษทีนะเจ้าเหมียวพอดีว่าฉันเคลี้ยงผิดไปหน่อยอะเฮ้ยมาเร็วยืนส่องอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวไปยืนส่องอะไรกับเพื่อนอะเหมียวมานี่มาโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้กับแมวก็ได้นะเพราะเมื่อกี้นี้เราขว้างจานบินผิดไปหน่อยบุ้มไปเลยเจ้าเหมียวอุ้ยมันตามไปจริงด้วยทุกคนนี่แมวมันตามไปคาบจริงด้วยอะดูนะว่ามันจะคาบมาอุ้ย คาบมาให้เราด้วยอะน่ารักอะนี่คาบกลับมาให้เราด้วยอะอีกรอบนึงนะเจ้าเหมียวไปเลยไปคาบมาไปคาบมา อุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนจะบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นทาสแมวเนี่ยน่าจะชอบแบบนี้นะดูสิแบบว่าคาบมาให้เราด้วยอะน่ารักมากเลยเจ้าเหมียวนี่ไง อ้าวรู้สึกว่าแมวเราร้องแล้วทุกคนแมวเราเริ่มร้องแล้วอ้าวเดี๋ยวไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวนี่แกเดินนำเจ้าของกันเลยเหรอหรือว่าแมวเราอยากมาเล่นสนามเด็กเล่นหรือเปล่านี่ไงถ้าเกิดแมวของใครตัวใหญ่เนี่ยเจ้าของก็จะสามารถขึ้นไปขี่แมวได้แบบนี้ทุกคนเห็นไหมคนนี้เขาเล่นมาประมาณ1ชั่วโมงเหรอคือต้องเล่น1ชั่วโมงเหรอแมวถึงจะตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะเนี่ยมันจะมีเวลาบอกอยู่ด้านบนตัวแมวเห็นไหมทุกคนอย่างแมวตัวนี้เนี่ยมีอายุประมาณ1ชั่วโมงแล้วเจ้าของก็จะสามารถไปขี่ได้อันนี้ก็อีกคนนึงเนี่ยแมวตัวสีเขียวเนี่ยเจ้าของก็แบบว่าขึ้นไปขี่ได้คนนี้เขาก็เล่นมาประมาณ1ชั่วโมงนี่เราต้องเล่น1ชั่วโมงเหรอแมวถึงจะตัวใหญ่ขนาดนั้นซึ่งตอนนี้เราเล่นไปแค่25นาทีเท่านั้นงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราเล่น1ชั่วโมงเนี่ยแมวของเราจะตัวใหญ่ขึ้นไหมว่าแต่แมวเรามาส่องอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มาส่องอะไรมาส่องแมวตัวสีน้ำเงินเหรอมานี่มานี่เร็วเฮ้ยตามมาไม่ตามด้วยนะ <laughs> เราต้องเอาจานบินออกมาล่ออ่ะเคลี้ยงจานบินไปก่อนเฮ้ยเราเคลี้ยงจานบินไปแล้วแมวเราก็ไม่สนใจเอาเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยมาส่องอะไรมาส่องอะไรใครมาส่องแมวคนอื่นทำไมล่ะเฮ้ยมีความรู้สึกว่าตอนนี้แมวเราตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะทุกคนรู้สึกว่าแมวเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดเราเล่นไปประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยแมวเราจะตัวใหญ่จนเราขี่ได้หรือเปล่านะก็ต้องมาลุ้นกันแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากรอถึง1ชั่วโมงรู้สึกว่ามันสามารถแบบว่ามีให้เราซื้อขนาดด้วยนะซื้อขนาดแมวอะลองซื้อดูแล้วกันนะทุกคนนะดูสิเอ้ย โอ้คือเราจ่ายไป37 Robux แมวเราใหญ่ขึ้นเลยโดยที่เราไม่ต้องรอถึง1ชั่วโมงเดี๋ยวตอนนี้ขอวางแมวก่อนนะวางแมวก่อนตอนนี้คือแบบว่าแมวเราตัวใหญ่ขึ้นแล้วแล้วก็ให้สังเกตว่าเวลาบนหัวแมวเราเนี่ยมันกลายเป็น1ชั่วโมงอันนี้เดี๋ยวเราลองมาขี่กันดูมานี่ตอนนี้เราสามารถขี่แมวเราได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเวลาตรงนี้มันเกะกะใช่ไหมก็สามารถเอาออกได้นะทุกคนนะนี่โดยการแบบว่ากดไฮเข้าไปแล้วตอนนี้ก็สามารถขี่แมวเราได้แล้วจากแมวตัวเล็กในวันนั้น สู่แมวตัวโตขนาดนี้ก็สรุปว่าเราจ่ายไปประมาณ37 Robux แมวของเราก็จะตัวใหญ่ที่สุดแล้วถ้าเกิดใครไม่อยากรอถึง1ชั่วโมงนะแต่จะบอกว่าใน map นี้มันเล่นเพลินมากนะเราเล่นไปแป๊บเดียวมันก็เกือบชั่วโมงแล้วอะตอนนี้แมวเราเนี่ยตัวใหญ่สุดแล้วใช่ไหมพอเราอุ้มเนี่ยก็กลายเป็นว่าแมวบังตัวเรามิดเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือแบบ คืออุ๊ยเดี๋ยวนะแมวแบบไม่มีการให้หัวใจเราด้วยอะเมื่อกี้แมวเราร้องอะแมวอะแล้วแมวก็แบบว่ามีการโปรยหัวใจให้เราด้วยอะแสดงว่าเจ้าแมวมันก็รักเราเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวพาแมวมาเล่นอันนี้ดีกว่านะมาเล่นแทมโพลีนนะแมวเอาไปไหนเลยเฮ้ยแมวไม่เดินตามเฮ้ยอ๋อแมวติดประตูแมวมานี่แล้วเจ้าของแกอยู่นี่โอเคเมื่อกี้แมวเราติดประตูนี่เดี๋ยวจะพาแมวมาเล่นแทมโพลีนนะจะว่าไปแกคงขึ้นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขออุ้มแกแล้วกันนะมาเด้งดึงเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะแทมโพลีนพังหรือเปล่าเนี่ยนี่ว่าแทมโพลีนน่าจะพังนะทุกคนนะจะว่าไปแค่แมวเราเข้ามาเนี่ยก็คือเต็มแล้วอะพื้นที่เต็มแล้วอะงั้นเดี๋ยวเราให้แมวมาเล่นกระบะทรายตรงนี้ก็ได้โอเคนั่งนะเจ้าเหมียวนั่งเล่นกระบะทรายตรงนี้นะอุ้ยจะบอกว่าน่ารักมากเลยอะเดี๋ยวแกนั่งรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะไปซื้อของเล่นมาให้เล่นซึ่งของเล่นแมวเนี่ยก็น่าจะมีแค่จานบินอันนี้แหละทุกคนหรือว่าแมวเล่นลูกบอลได้หรือเปล่านะลองหยิบลูกบอลไปดูด้วยส่วนตรงนี้ก็เป็นตู้ไอติมแต่ว่านี้แมวกินไม่ได้นะคนต้องกินเท่านั้นฟังเสียงกินไอติม แซ่บหลายอะ แซ่บมากแซ่บเวอร์เอาแหละเดี๋ยวเราแบบว่าลองเอาบอลเนี่ยมาเล่นกับแมวดีกว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าแมวมันจะเล่นบอลได้ไหมแล้วคราวนี้เราก็ เฮ้ยเดี๋ยวแกไปคาบของใครมานะเดี๋ยวแกไปคาบของใครมาเดี๋ยวมันไม่ใช่ <laughs> เจ้าของเขาเล่นกับแมวเขาแกไม่ต้องไปยุ่งดูแมวเราสิไปคาบของใครมาเอารวมร่างกันอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวแกต้องมากับเราอย่าไปคาบของคนอื่นเอามาเล่นบอลเอาเคลี้ยงไปเลยเคลี้ยงไปรู้สึกว่าแมวไม่เล่นบอลนะทุกคนนะ แสดงว่าแมวเนี่ยน่าจะเล่นแค่จานบินอ่ะเราก็เคลี้ยงจานบินไปเลยไปเลยนี่เลยจะบอกว่าชอบตรงนี้ที่สุดแล้วในแมปนี้เพราะว่าเราสามารถเล่นกับแมวได้จริงๆเอาทำไมแกไม่คาบอ่ะจานบินอยู่ตรงนี้นะทำไมแกถึงไม่คาบอ๋อคาบแล้วคาบแล้วสงสัยว่าเมื่อกี้บั๊กโอเคเอาใหม่นะสงสัยเมื่อกี้มันบั๊กไปเลยอาจจะเป็นเพราะแมวเราตัวใหญ่มั้งมันก็เลยแบบว่าบั๊กนะทุกคนนะนี่ไงคาบแล้ว <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อแบบว่ามีของเล่นเป็นหนูแฮมสเตอร์ให้แมวเล่นด้วยเหรอเนี่ยสามารถพาแมวมาเติมน้ำมันได้ไหมอ่ะเผื่อว่าแมวจะวิ่งไวขึ้น <laughs> ก็ลองเข้ามาเล่น map นี้กันได้บอกเลยว่าใน map นี้เนี่ยน่าถูกใจทาสแมวหรือว่าคนชอบแมวแน่นอนแต่ว่าใน map นี้เนี่ยอาจจะมีการอัปเดตนะทุกคนเหมือนกับว่าถ้าเกิดคนเข้ามาเล่นเยอะเนี่ยอาจจะแบบว่าสามารถป้อนอาหารแมวได้หรือว่าแมวเนี่ยอาจจะตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็ได้ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบอกเลยว่าแมปนี้สนุกแล้วก็น่ารักมากๆในระหว่างนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะถ้าเกิดแมวเนี่ยแสดงความรักต่อเราจะเป็นยังไงบอกเลยว่าแมวในแมปนี้มีดีกว่าที่เราคิดอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวแมวตัวนี้เนี่ยจะแสดงความรักกับเรา อ้าวเฮ้ยไปไหนนะแมวเราไปไหน <laughs> เดี๋ยว นอกจากจะไม่แสดงความรักแล้วไปไหนกลับมาก่อนอย่าเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าดี
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, Ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe.